สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ก็ตามสัญญาที่บอกไปเมื่อคลิปที่แล้วนะ คลิปนี้ก็จะมาเล่นปืนฝ่ายอีกกระบอกนึงก็คือปืน NG7 ในเกม7 ปืนก็คล้ายๆกับ Evolis เลยนะ อยู่ในหมวดกลเบาเหมือนกัน เป็นปืนใหม่ของฝ่ายในซีซั่นนี้นะ ตัวสเปคปืนก็จะคล้ายๆกับเจ้าปืนEvolis เลยนะ เรียกได้ว่าเล่นคล้ายๆกันเลย ตัวปืนก็ซื้อที่สายข่าวนะ ซื้อที่ลอติเกส แล้วก็มันจะมีหมวดปืนใหม่อยู่นี่เลย ราคาก็ 5,700 เงินสายข่าวนะ แพงกว่า Evolis ค่อนข้างพอตัวเลยนะ ตัวปืนก็เล่นคล้ายๆกัน ถ้าจะเทียบกันระหว่าง Evolis กับ NG7 เนี่ย ผมว่าเล่น Evolis น่าจะดีกว่านะ เพราะว่าราคาถูกกว่าด้วย ส่วนการแต่งปืนเนี่ยผมก็จะแต่งไปตามนี้เลยนะ โอเค ก็ประมาณนี้เลย มันแต่งได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะ เพราะเป็นปืนฝ่ายที่เพิ่งเข้ามา ของแต่งก็ยังไม่เยอะ <laughs> ต้องรอเข้ามาสักพักนึงอ่ะ ของแต่งถึงจะเริ่มทยอยทยอยกันเข้ามา ค่าเสียหายก็ <laughs> ไม่เยอะมาก ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ แต่ข้อเสียของปืนกระบอกนี้เนี่ย มันอยู่ที่เรื่องการ ขึ้น scope ช้าเนี่ยแหละ ต่างจาก Evolis มากเลยนะ Evolis ยังขึ้นได้ไวกว่านะ เดี๋ยวผมไปทดสอบในห้องยิงปืนให้ดูเลยละกัน โอเค เข้ามาแล้ว เดี๋ยวผมจะใช้กระสุนเป็นกระสุน M80 นะ เพราะว่าฟาร์มมาได้เยอะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปเล่นในคลิปนี้ด้วย <laughs> มา ก็นี่เลยนะ แรกๆยิงช่วงแรกก็จะดีดขึ้นเยอะอยู่พอตัว แล้วก็จะเริ่มนิ่งนะ นี่เลย นี่เริ่มนิ่งแล้ว เริ่มนิ่งแล้ว <laughs> แต่อันนี้ผมยิงแบบ ไม่คุมปืนนะ อันนี้คือผมยิงแบบไม่คุมปืน นี่ เดี๋ยวจะลองยิงแบบคุมปืนดูนะ <laughs> เรียกได้ว่าปัดลงมาเยอะไปหน่อยนี่ อันนี้ผมคุมได้ดีเพิ่มขึ้นนะ ก็ประมาณนี้ งั้นก็เดี๋ยวไปรับชมแต่ละเกมกันเลยนะครับ เกมที่1มาแล้ว อุ้ย อุ้ย ยูโทเปีย อุ้ย วิ่งแล้วจังหวะนี้ ทันไหมเนี่ย ทันไหมเนี่ย เอ้ย เพื่อน โอ้โห เพื่อนเอาไปแล้ว ไม่ทันเพื่อนนะ เพื่อน เขาวิ่งไวกว่าเรา เพราะว่าเขา ไม่ได้ใส่เกราะหนักแล้ว อาวุธปืนเขาก็ไม่ได้หนักด้วยนะ ต้องบอกก่อนเลยนะว่า
Target eliminated.
ในเกมแรก โอ้โห เพื่อนเราเคลียร์ละ
Understood.
<laughs> ในเกมแรกนี้เนี่ยผมใช้เซต5นะ เป็นเซตเกราะใหญ่มาเลย เพื่อที่จะได้มีโอกาสได้ยิงสู้เขานะ ไม่รู้ว่าจะได้ยิงสู้เขาจริงๆหรือเปล่า เจอ โอ้ย ไม่เจอ2เซฟแล้วนะ ตอนนี้ <laughs> ไม่รู้จะทันเพื่อนหรือเปล่า ยูโทเปียเลย โอ้ย ดูตรงนี้ ในห้องอันนี้จะ ว่าไงจะบอท โอเค <laughs> นี่นะยิงช่วงแรกก็จะดีดตามปกติของปืนอันนี้เลยนะ ไปไหนไปไหนมานี่ เพิ่มเอ้ย โอ้ เยอะเยอะเยอะ โอเค ยังดีอยู่นะที่ปืนกระบอกนี้เนี่ยยิงแบบไม่ขึ้นสโคปแล้วมันแม่นอยู่นะ ไหนห้องนี้มีไหมโอ้โหได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่มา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  ไม่รู้ว่าเพื่อนเราได้ไปแล้วหรือยังนะยูโทเปีย สาธุยูโทเปียจงอยู่กับฉัน <laughs> ยูโทเปียจงสถิตอยู่กับเรา ไม่รู้ว่าเพื่อนจะได้ไปแล้วหรือยังนะ รอเวลายาวๆเลย เดี๋ยวระหว่างนี้ก็รอค้นกระเป๋า
Found some loot here.
อ้าว อ้าว <laughs> เรียบร้อยเพื่อนเราจับจองไปแล้วนะยูโทเปีย ก็เซตนี้หวังว่าจะได้ของแดงอย่างอื่นแทนแล้วกันนะ ใช่ใช่แล้วก็แม็กปืนของ NG7 เนี่ย จะใช้แค่4ช่องนะต่างจากของ Evolis นะ Evolis ใช้6ช่องแล้วสายโยงบ่าเนี่ยมันไม่มีแบบสายโยงบ่า6ช่องแต่ ปืนเจ้าปืน NG7 เนี่ยสามารถใช้สายโยงบ่า4ช่องเพื่อเปลี่ยนกระสุนได้ง่ายขึ้นเยอะเลยนะ โอ้โหเรียบร้อยเกลือ
What?
<laughs> ว้ายไม่ได้อะไรเลยแถมมีศัตรูวิ่งมาแถวนี้ด้วย <laughs> เกมก็จะเงียบๆแบบนี้หน่อยนะเพราะว่าผมใส่หมวกมันหูดับนะมันก็เลยไม่ได้ยินเสียงยิงหรือว่าเสียงบอทตะโกนที่อยู่ไกลๆน่ะ นี่ได้ยินเสียงได้ยินเฉพาะเสียงที่อยู่ใกล้ๆนะ โอ้โหยา
Target eliminated.
เพื่อเราเก็บไปหนึ่งแล้วยาแดงนี้ก็ดีอยู่นะแต่ต้องใช้ในเฉพาะที่เราจะแบบว่าเข้าบวกนะเข้าตี
Need backup.
เอ้ยว่าไง เรียบร้อย <laughs> ตามที่เพื่อนบอกนะแถวนี้มีศัตรูอยู่ ก็ไม่คิดว่าจะยืนอยู่ตรงนี้นะผมหูดับซะด้วยไม่ค่อยได้ยินอะไรเลย คิดว่าน่าจะมีอยู่คนเดียว
Target eliminated.
เดี๋ยวไป เก็บของแล้วก็ หาอีกสักคนนึงแล้วก็วิ่งออกดีกว่า ผมจะพยายามออกให้ได้นะ พยายามยิงสักคนสองคนแล้วก็วิ่งออกนะส่วนใหญ่เนี่ยถ้าผมยิงแบบว่าเน้นเคลียร์แบบอุ้ย คนเปล่าไม่ใช่แฮะบอดเอียง <laughs> จะบอดเอียงคอ ไหนมาคุยกันหน่อยสิแล้วก็ผมใช้กระสุน M80 น่าจะพอยิง ศัตรูได้แหละนะหวังว่าคงไม่มีเพื่อนเขานะ ไหนดูซิ ถ้าผมเล่นแบบวิ่งเคลียร์แบบเนี่ยผมคิดว่าผมคงไม่ได้ออกอะ <laughs> ด้วยระดับฝีมือของผมเนี่ยการจะเคลียร์แบบเป็นไปได้ยากมากๆเลยนะยิงได้คนสองคนก็ออกเลยดีกว่า ไม่โลภไม่โลภ โอ้โหแต่ <laughs> ไม่มีแม็กเลย <laughs> ไม่มีแม็กเลยเข้ามายังไงของเขาเนี่ย โอ้ยและไม่น่าใช่บอทนะ ผมคิดว่าคนนี้ไม่น่าจะใช่บอทนะเพราะว่าเมื่อกี้เขาเปิด เหมือนเขาจะเปิดกระเป๋าอะตัวบอทเนี่ยตั้งแต่ผมเจอมาบอทผู้เล่นเขาไม่เปิดกระเป๋านะมักจะวิ่งไปยิงบอทหรือไม่ก็เปิดกล่องอะไรพวกนี้ ตรงนี้มีห้อง safe ไหมนะ มีเซฟ โอ้โห ไม่มีนะ <laughs> งั้นเดี๋ยวไปดูที่ชั้น2แล้วกัน หวังว่าคนที่ผมยิงไปเนี่ยเขาจะยังไม่เปิดไอ้เจ้าห้องชั้น2นี้นะ ขอที่เถอะ ขอที่เถอะ โอ้โห ไม่ได้แฮะ แสดงว่าเขามาฟาร์มเอาของม่วงในห้องเซฟอันนี้ไปนะ ไหนดูซิ หน้าประตูนี่ไม่ฟาร์ม เผื่อเจอ โอ้โห ไม่ใช่นะ <laughs> ผมกำลังจะบอกอยู่เลยว่าเผื่อเจอ Target Mod ไปก็เจอ CD ผมเคยค้นกล่องแบบนี้แล้วเจอพวกของแดงซ่อนไว้อยู่ด้วยนะ ต้องพยายามค้นจริงๆอ่ะทุกอย่าง มันซ่อนได้ทุกที่เลยจริงๆ ไปห้องพยาบาลต่อดีกว่า ตรงกลางบอท ไม่รู้ว่าบอทหรือผู้เล่นนะ กดแก๊สพิษ ผมคงไม่ไปบวกหรอก <laughs> ผมคงไม่ไปนะ เพราะว่าของผมมันเป็น เดี๋ยวนะ เพื่อนเรา เรียบร้อย <laughs> เพื่อนเราไปจ่ายของออกแล้วนะ ผมคงไม่เข้าไปบวกนะ เพราะว่าผมเป็นหมวก 5 หมวกเขียวอะหมวก 5 หูดับนะ มันใส่หน้ากากไม่ได้ ไอ้หน้ากากกันแก๊ส ใส่ได้แต่หน้ากากกันกระสุนอย่างเดียว ผมว่าผมก็จะรีเลยดีกว่า <laughs> เพื่อเราได้ยูโทเปียไปแล้ว แล้วเปิดเซฟไปเนี่ยก็เกลือนะ คิดว่าไม่น่าจะมีของแดงอื่นๆแล้วแหละ ไปรีเอาเกมใหม่ดีกว่านะ ไปแล้ว เกมที่2ก็ Scavenger <laughs> เพื่อนเซตเบลเลอร์บล่าเลยนะ เดี๋ยววิ่งมาที่ห้องตรงนี้ดีกว่า เพื่อนเราวิ่งไปเอาเซฟตรงนั้นแล้ว ผมคิดว่าผมคงวิ่งไปไม่ทันนะ ตรงนั้นเนี่ยเพื่อนน่าจะวิ่งไปก่อน เพราะว่าตัวไม่หนัก แต่ผมเนี่ยตัวหนัก ใช้จากเซตของคราวที่แล้วนะ เซตจากเกมที่แล้ว ใช่ เซตจากเกมที่แล้วของผมเป็นเซต5แล้วเกราะกับหมวก แล้วก็ปืนเนี่ยมันหนัก ยังไงก็วิ่งไปไม่ทันนะ โอ้โห อันนี้เซฟก็เกลือทั้ง2รอบเลย <laughs> เซฟพังทั้ง2รอบเลยอะไรเนี่ย งั้นเดี๋ยวไปห้องด้านบนแล้วกัน ห้องด้านบนเนี่ยเป็นจุดที่ผมเคยได้ซีดีครั้งแรกนะ แต่ซีซั่นนี้เนี่ยผมยังไม่ได้ซีดีเลยนะ ไปลุ้นกันดีกว่าว่าซีดีจะมาหาเราหรือเปล่า มามามาจงมาซีดีจงมาอยู่ไหนกันนะ โอ้ยมีตุ๊กตา ตุ๊กตานกคาโมน่าวางอยู่ ตุ๊กตานกบะโอ้ยมาเปล่ามาเปล่า เฮ้ย player <laughs> กำลังจะบอกว่าเกลืออยู่เลยได้ player ก็ถือว่ายังดีนะ แล้วก็ตุ๊กตานกคาโมน่าเนี่ย บางทีก็ราคาขึ้นแพงมากเลย เก็บมาด้วยก็ดีนะ ถ้าเจอตามตู้เซฟตามแบบอะไรพวกนี้ ผมเก็บมาแล้วก็เอาไปขายได้ราคาดีตลอดเลยนะ ตุ๊กตานกเนี่ย อันนี้ก็เกลือ ไหน ตรงนี้ไม่มีอะไรวาง ไหนไหนไหน มาดูลิ้นชักสีขาวหน่อย เผื่อของแดงออกมาด้านนอกแล้วมันไม่อยู่ในเซฟ <laughs> ของแดงโดดหนี ชั้น3เกลือชั้น2ว่าไงก็ยังเกลือชั้น1ล่ะ ไหนขอหน่อยขอโอ้โห ได้ของม่วงมา1อัน <laughs> อันนี้กล่องเหลือง ในกล่องเหลืองขอปืน โหดๆสักกระบอกจะได้ไปเริ่มยิงคนโอ้โหไม่ได้อะไรเลย โอเค <laughs> กระสุน3ผมอันนี้ไม่ขอเก็บไปนะเป็นกระสุน3อุ้ยเฮ้ย มา เข้ามา อุ้ยเขาจะรู้ไหมเนี่ยว่าผมอยู่นี่เนี่ย เพราะว่าผมใส่ โอ้โหระเบิดมาก่อนเลยนะเพราะว่าผมใส่หมวกหูดับเนี่ยระยะการยิงมันไม่เอ้ยไม่ใช่ต้องบอกว่าระยะการได้ยินมันไม่ไกลเท่ากับ ของเขานะของเขาเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาใส่หมวกหูดับมาหรือเปล่าแต่ดูจากทรง <laughs> ดูจากที่ขว้างระเบิดมาแล้วเนี่ยน่าจะหูฟัง GS2 โอเค ไม่ตายไม่คิดว่าจะโดดมานะเนี่ยอยู่ไหนมาดิ ไปไหน มาดิเอ้ยโดด เอ้าเดี๋ยวเขาเปิดกระเป๋า เออ <laughs> เกมเงียบมากเลยอ่ะโอ้ <laughs> มันเป็นเพราะหมวกหูดับหรือเปล่าเนี่ยรู้สึกว่าเกมเงียบมากเลยนะผมไม่ได้ยินเสียงวิ่งหรืออะไรเลยนะ <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นที่ตัวระบบเกมผมหรือว่าเป็นที่เพราะใส่หมวกหูดับกันแน่ โอ้เสียดายจริงๆเกือบจะได้ยิง2แล้วก็ไปออกแล้วนะ เอ้ยแย่แย่แย่ไหนเดี๋ยวมาดูรีเพย์หน่อยดีกว่าโอ้โหเต็มหัวเลย เดี๋ยว โอ้นัดเดียวเลยเหรอ ใส่หมวก5แบบหูดับหนาๆไม่ช่วยอะไรเลยเหรอ <laughs> นี่ไงเพื่อนเขาวิ่งเข้ามาแล้วก็มาเช็ค <laughs> แล้วก็นี่ผมวิ่งออกมายิงเพื่อนเขา เพื่อนเขาก็มาคอย cover ด้านนอกนะเผื่อเจอทีมผมวิ่งมา <laughs> เนี่ยผมงงมากเลยทำไมเขาถึงเปิดกระเป๋าว่ะมือไปโดนอะไร <laughs> แล้วก็เรียบร้อยเต็มหัวผมเลย เกือบชนะแล้ว โอเคเกมที่3มี scavenger อยู่ในตู้เซฟโอ้โห <laughs> ผมคิดว่าผมคงไม่ทันเพื่อนแล้วแหละเดี๋ยวไปเอาไอ้ ที่ห้องแดงดีกว่า เพราะยังไงเราก็เกิดตรงห้องแดงอยู่แล้วไม่น่าจะมีศัตรูมาวิ่งมาหานะ ไหนดูซิเซฟแรกของเรา ขอหน่อยเถอะของแดง3เกมแล้ว <laughs> เกมแรกก็พลาดยูโทเปียไปนะน่าเสียดายจริงๆเกมที่2ก็ยิงเพื่อนเขาไม่ตุยนะ <laughs> ยังเหลืออีกคนนึงสู้ไม่ทันโดนเข้าหัวซะก่อน เซฟก็เกลือ <laughs> เซฟก็เกลือ น่าจะเกลือแล้วแหละห้องนี้ โอเคมาดูที่ตู้เซฟห้องนี้ดีกว่า <laughs> ห้องเมื่อกี้นี้ถ้าไม่มีอะไรเลยอ่ะอุ้ยมีแฮะ <laughs> เรียบร้อยต้องรอเวลานะระหว่างนี้ก็ เดี๋ยวเปิดเก๊ขาวไปแล้วก็ค้นเสื้ออะไรพวกนี้ มีอะไรไหมเอ่ย เสียงอย่างดัง <laughs> เสียงยังดัง โอเคไม่มี อันนี้ มีไหม ไม่มีเสื้อ มีไหมขอของ โอ้โหไม่ได้นะนึกว่าจะได้กุญแจเห็นมีกระพริบนิดหน่อยแต่ดันเป็นขวดน้ำหอม เซตในรอบที่3นี้ผมก็ใส่เหมือนเกม1เกม2นะใส่เซตใหญ่ของเซต5มาเลย แต่ก็วันๆอยู่เหมือนกันว่า อ๋อเพื่อนเรามาเคลียร์วันๆอยู่เหมือนกันว่าจะโดนนัดเดียวตายอีกหรือเปล่า <laughs> เกมที่2เมื่อกี้โดนเข้าหัวทีเดียวเลยอะกันไม่อยู่ โอ้โหไม่ได้ ไม่ได้อีกแล้ว โอเคงั้นเดี๋ยวผมไปไอห้องกุญแจที่อยู่ด้านหน้าเลยดีกว่านะ ไม่มีคนไม่มีคน ของแดงอยู่ในห้องนี้หรือเปล่าตู้เซฟขอดูหน่อย4ช่อง6ช่องของแดงอุ้ยเยอะๆแบบนี้โอ้โหโอ้โหโอ้โห <laughs> เยอะๆแบบนี้ก็นึกว่าจะได้นะ ของเนี่ยผมจะพยายามยังไม่เก็บมานะโอ้โหลำโพงของพยายามจะไม่เก็บมาเยอะนะถ้าไม่ใช่มูลค่าแพงๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะตัวหนักนะเพราะปกติเนี่ยก็ตัวหนักอยู่แล้วแหละ <laughs> เกาะ5หมวก5ปืน เนี่ยน้ำหนักแรกเริ่มของผมก็40กว่าๆแล้วอะ เดี๋ยวไป เพื่อน มีคนอยู่แถวนั้นเหรอ ปะเดี๋ยวไปหาเล่นเลยดีกว่า ไม่รู้ว่าแถวนั้นจะเจอใครหรือเปล่า เพื่อนเราต้องการ help me เฮ้ย อยู่ไหนเอ่ยอุ้ย เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้บอท SVD เฮ้ยเฮ้ยมีคน <laughs> เอ้ยเอ้ยเอา เอ๊ะ บอท SVD ไม่ใช่บอท SVD นี่มันคน <laughs> ปืนอะไรอ่ะ เสียงเหมือน SVD เลย หรือว่าเพราะใส่หมวกอันนี้ หรือเปล่านะมันเลยเสียงเหมือน SVD นัดเดียวแบบนี้ AR 30ไม่ก็ AX แน่ๆเลยเดี๋ยวผมไปดูรีเพย์หน่อยแล้วกันนะ โอ้โห คนใช้ AX นะ <laughs> แสดงว่าไอเสียงปั้งนัดแรกนี่คือเขายิงเราพลาดสินะโอ้โห อุตส่าห์รอดแล้วนะ ใน map ทีวีเนี่ยมันจะมีบอทที่ใช้ SVD อยู่นะ แต่โอ้โหไม่คิดว่าจะเป็น <laughs> ผู้เล่นใช้ AX AX ไม่เก็บเสียงใน map ทีวีลั่นๆเลยนะ <laughs> ไปเกมที่4ดีกว่า เกมที่4โอ้โหเกิดหน้าล็อบบี้เลยมี teapot อยู่ในตู้เซฟ ตรงนี้เหรอเซฟตรงนี้เดี๋ยวค่อยวิ่งมาหาแล้วกันเพราะว่าเราต้องไปลุ้นว่ามันจะเป็นเซฟจริงหรือเซฟพัง <laughs> เดี๋ยวมาเอาเซฟห้องพยาบาลดีกว่าเซฟห้องพยาบาลไม่มีคน
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า
เฮ้ยมีนี่หว่าเฮ้ยโอ้โหผมมองไม่เห็น <laughs> <laughs> โอ้ยตาถั่ว มองไม่เห็นนะไม่คิดว่าจะมีคน ปกติแล้วเนี่ยคนเกิดแล้วมักจะเปิดตู้เซฟเลยนะ ผมไม่คิดว่าจะมีคนจริงๆ โอเคในเกมที่5ก็ มีทีอะไรนะ Target Mod ไม่ใช่ Teapot Target Mod อยู่เดี๋ยวผมวิ่งไป เอาตรงกลางเลยดีกว่าตรงกลางมันก็จะมี <laughs> เหมือนผมจะได้ยินเสียง มีตี้เกิดตรงกลางเนี่ยก็จะมี ทั้งหมดอยู่2เซฟแน่ๆแล้วก็ต้องไปลุ้นด้วยว่าอีกเซฟหนึ่งจะเป็นเซฟพังหรือว่าเซฟใช้ได้นะเซฟแรกก็ในห้องนี้ เซฟอันที่2ก็อยู่ตรงกลางระหว่างสวิตช์แก๊สพิษกับ ตัวเซฟนะอุ้ย อุ้ย โอ้ RPK <laughs> เออ เอาเพื่อนเราเป็นคนเก็บเหรอ แจ๋ว เพื่อนเรายิงได้นะตอนแรกผมก็นึกว่าเพื่อนเราจะไม่รอด <laughs> โอ้ยบอดเต็มเลย ไปแล้วนี่ไงเพื่อนเราเก็บ-2ไปแล้ว นี่ตู้เซฟอันที่2ส่วนตู้เซฟอันที่3เนี่ยจะโอ้โหอ้อยขาวจั่ว <laughs> โอ้ย เจ้าบอท ไปไหนโอเคตายแล้วนี่นา อันนี้เพื่อนเราเก็บไป2แล้วส่วนตู้เซฟอันที่3เนี่ยจะอยู่มุมๆเลยนะผมยังไม่ขอวิ่งไปแล้วกัน เดี๋ยวเผื่อวิ่งไปแล้วเราเจอพวกรอดัก <laughs> รอเอาเซฟอันที่2ก่อนแล้วกันนะ บอท <laughs> ว่าไงเออเรียบร้อย เอ้ย อ่ะเอ้ยเอ้ย โอเค <laughs> คือผมกดไม่ติดนะ บอทเยอะเยอะ มานี่ มานี่ เมมมากเลยผม โอ้โหติดขากล้อง <laughs> ไม่ยิงมันก็ได้เอาเซฟหน่อยกว่าเฮ้ยว่าไงบอท ว่าไงบอทเฮ้ยเดี๋ยวไฟเฮ้ยไฟโอ้ โหยิงมาจากด้านบนนั่นนะ โอ้โหโดนไฟเฉย <laughs> ผมไม่คิดว่าจะมีคนดักเซฟ โอ้โห จะได้อยู่แหละอะไรกันเนี่ยโดนดัก <laughs> โอ้ยเซฟ2ยังไม่ทันได้เปิดเลยเดี๋ยวดู replay หน่อยแล้วกันนะ มาแล้วมาแล้วนี่ไงโอ้โหเขาวิ่งมาจากด้านล่างนะแล้วก็มาปืน <laughs> ไฟกระบอกเดียวเลย ซื้อจากสายข่าวมาแล้วก็มาวิ่งยิงใน map เลยเหรอโอ้โหกล้าเอาปืนไฟมาวัดอย่างเดียวเลยเหรอเนี่ย <laughs> โดน แล้วผมก็ไม่รอดนัดที่3เขายิงติดนะ โอ้โห เสียดายอ่ะ ในเกมที่6มีโกไลออนอยู่ในตู้เซฟไปแล้ว ยังไงก็วิ่งทันนะ ยังไงก็วิ่งทันเรามานำมาขนาดนี้แล้ว ด้านหน้านี้มีบอทเฝ้ามีไม่มีนะไม่มีบอทเฝ้า ข้างในเซฟจริงเซฟปลอม เซฟจริงแจ๋วเลย มาขอของแดงหน่อยสักชิ้นไม่ได้นานแล้ว <laughs> เล่นมา6เกมได้ออกอยู่เกมเดียวคือเกมแรกนะแถมเกมแรกก็เพื่อนเราได้ยูโทเปียไปเราไม่ได้อะไรเลยนะต้องรีบออกก่อนเดี๋ยวก่อนที่ผมจะไม่รอดนะในเกมแรก <laughs> งั้นก็มาลุ้นในเกมนี้หน่อย ขอนะเธอ ของแดงอุตส่าห์วิ่งไล่เปิด ตั้งแต่เกมผ่านๆมานี้ยังไม่ได้ของแดงเลยนะโดนยิงตายก่อนตลอดแล้วก็ยังไม่ค่อยได้ยิงคนเลยด้วย <laughs> ยังไม่ค่อยได้ยิงคนเลยอ่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วตู้เซฟมาแล้วตู้เซฟที่รอคอยเฮ้ย6ช่องแบบนี้ แน่นอน <laughs> ได้สักทีได้สักทีโหยแต่ถ้าเทียบกับ เซตที่ผ่านๆมาของผมเนี่ย <laughs> ยังไม่ถือว่าคืนทุนนะ ว่าไงเจ้าแมวแมวน้อย <laughs> แมวสิงโต โอ้พอยังชั่วชื่นใจหน่อย <laughs> ได้เวลาเล่นแล้วแหละ <laughs> หลังจากที่ไม่ได้ของแดงมานานแล้วเราก็ตอนนี้ได้ของแดงแล้วก็เดี๋ยวไปหาคนยิงดีกว่าไปวิ่งเล่นดีกว่า เจอนะตอนนี้เขาอยู่ด้านหน้าผมนะแต่ไม่รู้ว่าเซตอะไรซะด้วย <laughs> นี่ฟอค่อยๆรัว <laughs> เซตอะไรวะขอดูหน่อย ถ้าเซตเล็กๆผมจะยิงอยู่ โอ้โห <laughs> โอ้โหหมวกหกอวกาศ ยิงไปยังไงก็ขาวจั๊วนะเพราะว่าผมใช้กระสุน4อ่ะแล้วกระสุน4ยิงใส่หมวก6เนี่ยยังไงก็ขาวแน่ๆแล้วปืนนี้เนี่ย ตอนยิงช่วงแรกอ่ะปืนมันจะดีดมากๆเลยนะแล้วผมคุมปืนได้ไม่เก่งอ่ะยังไงยิงไปเขาก็รู้ตัวและหันมาสวนผมแน่นอน <laughs> โดยฝีมือของผมเนี่ยสวนไม่น่าไหวนะ ก็ ดักๆอยู่แถวนี้ก่อนละกันดักไว้สักพักหนึ่งนะไม่รู้ว่าเขาจะวิ่งกลับมาหรือเปล่า โอเคผมดักอยู่นานมากเลยนะเดี๋ยว วิ่งไปแถวแถวโซนห้องหลักดีกว่าห้องผอ.ห้องหลักดีกว่าเพราะว่าเซตใหญ่ T6 นั่นอ่ะเขาวิ่งไปทางนั้นนะน่าจะเจอศพฟรีเฮ้ยเดี๋ยวนะโอ้โห <laughs> ผมมองไม่เห็น ผมมองไม่เห็นเลยนะ มันกลมกลืนกับบรรยากาศมากอะ แล้วไม่คิดว่าเขาจะอยู่มีคนอยู่ด้วย <laughs> เดี๋ยวดูรีเพลย์หน่อยละกัน อ๋อเขากำลังเก็บของอยู่แล้วก็น่าจะได้ยินเสียงวิ่งมาพอดี <laughs> โชคร้ายจริงๆไม่คิดว่าจะมีคนอยู่นะก็เห็นจุดนี้มันเงียบๆแล้วมันจุดดังแถวๆหน้าห้องหลักเรียบร้อย <laughs> เขาหลบอยู่หลังโต๊ะคอม แล้วก็ <laughs> หลบได้ดีมากเลยนะมองไม่เห็นเลยอ่ะโอ้โห ในเกมที่7นี้ผมก็ แต่งใส่ กล้องใส่สโคปอันคูณ2มานะเอ้ยไม่ใช่สิต้องบอกว่าคูณ1ใช่ผมใส่คูณ1มาเล่นคูณ3แล้วยังไม่ได้ยิงใครเลยนะตอนนี้เฮ้ย มี คลื่น แล้วเพื่อนเราวิ่งมา ไม่เจอกันเหรอ <laughs> บอทหรือเปล่า เป็นบอทหรือเปล่าทำไมเพื่อนเราวิ่งมาแล้วไม่เจอกัน <laughs> มีนะมีนะมีคลื่นมีคลื่นไม่รู้ว่าบอทหรือคนนะ ต้องไปดูหน่อยต้องไปดูหน่อย ขอได้ยิงทีเถอะขอได้ยิงเอ้ยกล่องเปิดกล่องเปิดกล่องเปิดกล่องเหลืองเปิดกล่องเหลืองเปิดแสดงว่าคนแสดงว่าคน <laughs> ขอได้ยิงขอได้ยิงขอได้ยิงตั้งแต่เล่นมาเนี่ยผมยังไม่ค่อยได้ยิงเลยนะ อยู่ไหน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 กี่คนไม่รู้กี่คนไม่รู้ กี่คนไม่รู้ เรียบร้อยไม่ใส่หมวกสินะ อีกหนึ่งโอเคเอาไม่โอ้โหเดี๋ยวตัวเปล่า ตัวเปล่า <laughs> ไอ้ดุม ไอ้หนุ่มมาตัวเปล่า โอ้โห นี่นะเปล่าๆเลย <laughs> ไม่มีอะไรเลย รอบนี้เนี่ยผมใส่หมวก4พร้อมหน้ากากแล้วก็เกาะขาวอันนี้อย่างที่เห็นเลยนะเกาะขาวโอ้ผมยิงตัวใส่ MK ได้แล้วก็กระสุนเนี่ยผมเปลี่ยนเป็นกระสุน3นะใช้มา6ใช้กระสุน4มา6เกมขาดทุนยับยับเลยนะ <laughs> ไม่ได้ยิงอะไรเลยอ่ะผมก็เลยเปลี่ยนเป็นกระสุน3มันซะเลย <laughs> แล้วก็ไม่คิดว่าจะได้ยิง แถมยิงไป-2ตอนนี้ผมได้มา2 dog tag แล้วเดี๋ยวไปรอทางออกเลยดีกว่า ไม่โลภนะเดี๋ยวไปรอทางออกเลยดีกว่าเอาแค่นี้แหละ ไม่ค่อยจะได้ออกเลย <laughs> แต่น้ำหนักหนักมากเลย มีคลื่นเล็กๆน้อยๆอยู่เฮ้ยเดี๋ยวคนเฮ้ย มาตั้งแต่เมื่อไหร่ โอ้โหไม่ได้ออกอีกแล้ว <laughs> ไม่ได้ออกอีกแล้ว มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหเดี๋ยวไปดูรีเพลย์หน่อยนะ <laughs> ไม่คิดว่าจะเป็นคนมา นี่นะโอ้โหเขาย่อง <laughs> ค่อยๆย่องมาผมคิดว่าน่าจะเป็นเพื่อน มาตี้เดียวกับมาตี้เดียวกันกับ2คนที่ผมยิงไปก่อนหน้า เอ้ยเขาหันเรียบร้อยโอ้โห <laughs> ไม่ได้ออกอีกแล้ว โธ่นึกว่าจะได้ออก <laughs> ได้ออกอยู่เกมเดียวนะเล่นมา7เกม ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการเล่นปืน NG-7 ในแมป TV 120,000เรียกได้ว่าไม่ได้ออกแถมได้ของแดงแค่ชิ้นเดียว <laughs> ได้ออกอยู่เกมเดียวนะเล่นมา7เกมได้ออกอยู่เกมเดียว ปืน NG7 เนี่ยก็เป็นปืนกลเบาฝ่ายที่เข้ามาในซีซั่นนี้นะถ้าจะเล่นปืนกลเบาถ้าจะเล่นปืนกลเบาฝ่ายเนี่ยที่เอาเป็นของฝ่ายที่เข้ามาในซีซั่นนี้นะก็ผมแนะนำเป็นปืน Evolis ดีกว่าปืน Evolis เนี่ยขึ้น scope ได้ไวแล้วก็ ยิงได้นิ่งกว่าปืน NG7 แน่นอนก็นะถ้าจะเล่นปืนกลเบานะก็ตอนนี้ยังเหลือปืนฝ่ายอีกหนึ่งกระบอกนะที่เป็น ปืนแนวชักยิงอ่ะ <laughs> มีกระสุน5ฝ่ายเข้ามาด้วยตอนแรกผมก็ยังคิดอยู่เลยว่าจะเล่นดีหรือเปล่านะแต่พอไปเช็คดูแล้วเนี่ยโอ้มันไม่ได้มีแค่กระสุน4นี่นามันมีกระสุน5ในฝ่ายด้วยก็เดี๋ยวหยิบมาเล่นละกันในคลิปหน้าโอเค คลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้แหละครับขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมมากๆเลยนะครับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้แหละครับ บ๊ายบายนะครับ